โอเคล้มตั้งแต่ข้างหน้าเลย สวัสดีครับ
อ่าระหว่างนี้ก็ทักทายทุกคนได้เลยนะครับ เราอาจจะใช้ระยะเวลาในการเดินนิดหนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งรอบ อ่า โอ้สวัสดีครับน้องภูวิน
โอ้โห ขนลุกเลย
<laughs> เอาก่อนเลยเห็นภาพแฟนคลับในวันนี้รู้สึกไงบ้าง
อุ้ย ขอขอซาวเสียงได้ปะขอขอสักขอซาวเสียงสักรอบได้ไหมขอเสียงได้ไหมครับ โอ้โห
ตื่นเต้นไหมวันนี้
คือตอนแรกอะยอมรับเลยว่าสุดยอดจริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มากันในวันนี้ก็
อ่า ครับ
วันนี้อีก ชั่วโมงสองชั่วโมงที่เราได้อยู่ด้วยกันก็เรามาอยู่ด้วยกันให้เต็มที่เนาะแล้วก็สนุกให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็เออจริงๆแล้วมองไปแล้วก็แอบเห็นว่าก็เลยแอบเห็นว่ามันมีที่นั่งบางที่เหลือนิดนึงก็เลยอยากจะถามคนดูว่ามันจะพอโอเคไหมถ้าเหมือนกับว่าเหมือนเท่าที่ผมเข้าใจนะคือตอนนี้ประตูมันปิดแล้วมันจะพอแต่ไม่ได้มีรางวัลนะผมเพิ่งคิดเองเมื่อกี้เลยก็คือว่าเรามาแบ่งเป็นโซนแล้วเรามา
อ่า
ซาวเสียงกันดีกว่าแข่งกันดีกว่าโซนไหนดังกว่าเอาไหมเอาไหมได้ไหม
อ่า เราจะมีทั้งหมดห้าโซนด้วยกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นับให้
ได้ไหม อ่าเอาผมผมยังไม่รู้ อ๋อ มันมีแบ่งมันมีแบ่งอย่างนี้ด้วยโอเค
อ่าแต่เราถือว่าให้รวมเป็นกลุ่มเดียวกันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ยังเลยยัง
Stop, stop, wait, wait, not yet.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบ่งอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ตรงนี้มันจะมีทางเดินตรงกลางใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราแบ่งเป็นตรงนี้ก่อนนะ โอเคนะ หนึ่งสองสาม โอ้โห
อ่า
เอาที่เหลือยอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่า
แถวอื่น
ไม่ยอมใช่ไหม
แถวอื่นวอร์มคอเราไว้เลย
โอ้ขนลุกเลย
I got goosebumps.
ขนลุกเลย
จบงานนี้ก็คือเสียงหายกันหมดเลยนะตอนนี้
โอเค อันนี้ขนาดยังไม่เริ่มงานนะอันนี้เพิ่งเริ่มมาสิบนาทีนะดังนั้นจะได้เห็นเมื่อไหร่จะได้เห็นอะไรยังไงก็รอติดตามนะครับผมเพราะว่าพูดไม่ได้จริงๆครับผมเดี๋ยวโดนฟ้องครับ
อันนี้ ยังเป็นความลับอยู่แต่ให้รอติดตาม
ใช่เดี๋ยวรอติดตามผมบอกเลยว่ามีเรื่อยๆมีทุกเดือน
มีแน่นอน เออนี่เลยนะครับ
เกิดทุกเดือนเกิดทุกเดือน
อ่าแฟนคลับไม่ต้องได้พักกันเลยทีเดียว
ยาวๆยันปีหน้า
อ่าโอ้โห
เอาละสร้างความคาดหวังให้แฟนๆผลผลสุดท้ายแล้วทำไม่ได้
นี่แหละเอาละเอาละ สร้างความคาดหวังแล้วตอนนี้ ไม่แต่เชื่อว่าทุกผลงานที่ภูวินทำเนี่ยเป็นความตั้งใจล้วนๆและเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยรอติดตามอย่างแน่นอนใช่ไหมเอ่ย
ครับ
อ่าตรงนี้เลย
ก็คือเหลี่ยมไปเลย
<laughs> เหลี่ยมใส่เลย
ครับผมแต่ว่า
หนูหนูบนไว้แค่ชานมไข่มุกนะคะ
<laughs> ก็แต่ขอบคุณมากๆนะที่บนแล้วก็มาเจอกันนะครับผมก็
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาเจอกันนะ
อ่าโอเคครับ
อันนั้นนะคือที่หนึ่งในดวงใจแต่ว่า
อืม
ถ้าสามซีนที่ไม่เคยพูดหรอ
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อ่ะ ซีนแรก อ๋อเขากำจัดเขาจำกัดความไว้ว่าหนึ่งถึงสิบสามด้วย อุ้ยยากอ่ะ เออ ไม่เป็นไรเราเราแหกเราแหก
ขอขอขอหนึ่งซีนขอขอ
เราแหกกฎแล้วกัน ซีนแรกที่ชอบที่สุดนะครับผมคือซีนจบของเรื่องครับ
เออ อ่า
ซึ่งเป็นยังไงก็ฝากติดตามทุกวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผม
เป็นการบอกให้ให้รอ
ใช่ใช่เอ้ยอีกอีกสี่อาทิตย์เอง
อีก
เดี๋ยวก็รู้แล้ว
อีกไม่นานหนึ่งเดือนเท่านั้น
อีกหนึ่งเดือนเท่านั้น ใช่อ่าถ้าซีนที่สองที่ชอบที่สุด ผมรู้สึกว่าผมชอบซีนที่ผ่านมาเนี่ยแหละที่ยืนทะเลาะกับภูมิ
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ครบรสแล้วมันเป็นมันเป็นบทสนทนาที่มันมัน real มากอ่ะมันมีความมันมีความจริงอยู่ในนั้นมาก ๆ เลย เพราะว่า
มันมี emotional เข้าไปด้วย
ใช่ใช่มันคือบทสนทนาของคนสองคนที่มี relationship กันจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันคือบทสนทนาของที่จะเกิดได้ในชีวิตจริงไม่ใช่แค่ในซีรีส์อ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ระหว่างคนสองคนผมเลยรู้สึกว่าผมประทับใจซีนนั้นมาก แล้วก็ประทับใจการแสดงของปอนมากด้วยรู้สึกว่าเขามาไกลมากๆเรื่องการแสดงตั้งแต่เรื่องแรกที่เล่นกัน แล้วก็อันที่สามที่ชอบที่สุดคือเตะปอนครับ <laughs> ก็คือซีนใน อี พี หนึ่งเลยก็คือ
อ่า
พูดไงให้มันสุภาพ เตะเข้าไปตรงกลาง เลย เพราะว่า
ตรงจุดศูนย์กลาง
ผมผมยอมรับว่าผมมีความสะใจนิดนึง เพราะว่าตอนถ่าย
โดน
หน้าเขาเกรงมากว่าจะโดนหรือไม่โดนหมายถึงหน้าบอลเขาเขากลัวมากเขาเกรงมากว่าจะโดนหรือไม่โดนแล้ว
อ่า
เราก็ไม่รู้จะทำไงนอกจากแบบเฮ้ยมันไม่โดนหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวยั้งไว้ให้ได้
แต่ถ้าโดน แต่เราก็แต่ถ้าเราก็ฮึบไปหน่อย
นี่ ถ้าโดนไม่รู้พอดีนะที่ไม่โดน
ถ้าโดนอาจจะได้อาจจะได้ซีนที่สมจริงเลยทีเดียว
อืมก็ไม่ดีเหมือนกัน ครับผมก็ชอบสามซีนนี้มากที่สุดเลยครับ
ครับ อ่า ก็ไปดู
First choice will be the one with your wristband, and the second choice is the one without your wristband. Okay, so just choose, and Phuwin will have to guess what you guys are thinking about this question.
โอเค
เฮ้
เป็นไง พอเราต้องเป็นผู้ถูกโดนกระทำบ้าง
อ๋อ ก็คือไม่ได้เลือกว่าจะมีผู้โชคดีคนไหนขึ้นมาไม่มี
ไม่มี สมมุติว่าอย่างนี้เลย สมมุติว่าพี่มีข้อหนึ่งกับข้อสองอ่า
ครับ
ถ้าภูวินบอกว่าข้างล่างเนี่ยน่าจะเลือกเป็นข้อสอง
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่านับหนึ่งสองสามปุ๊บเขาเลือกมาเป็นข้อหนึ่งเยอะกว่าเนี่ยเราแพ้เลยนะ อันนี้คือ
เขาก็แกล้งผมได้สิ
เมนแบบใหม่ใช่ <laughs> เขาคิดมาหมดแล้ว
อ๋อเขาคิดมาหมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราอ่ะ
เกนใช่นะ
ถ้าไม่บางที <laughs> บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แกล้งก็ได้ส่วนเล็กๆน้อยๆที่อาจจะไม่อยากแกล้ง
เป็นเล่งเน่งนิ่งอ่ะ จริงไม่มีใครไม่มีใครเขาแกล้งผมหรอกใช่ไหม
<laughs> เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่จะมีคำ
Be here. So
แต่แต่คำตอบออกมาเป็นกินตาม wristband เยอะกว่า
ครับผม
everyone wants to eat similar to what Phuwin likes to eat instead.
ดังนั้นทุกคนจะต้องไปกินน้ำเปล่าอ่ะเราจะเลือกเป็นข้อไหน
อ่า อ๋อ
Okay, so
อยากตอบแต่งเพลงแต่ผมว่าคนตอบเต้นแน่เลยอ่ะเต้นแล้วกัน
เออเลือกเป็น
so so he choose dance.
ข้อสองเต้น โอเคและทุกคนในนี้เลือกเป็นหนึ่งหรือสองครับ
Okay, you guys choose now.
อะไรนะเลือกอะไรนะข้างนี้เลือกเป็นทำไมเสียงหนึ่งมันดังกว่าดังนั้นหนึ่งเอถูกไปสองผิดไปสามอ่า
ครับผม
Now he has three wrong.
ครับยังยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่ยังเหลืออีกสี่ข้อข้อต่อไป
ยังยังมีเวลาให้ผมโดนทำโทษเพิ่ม
ใช่ยังมีให้บวกการทำโทษไปเพิ่มอ่าต่อไปข้อที่หกกันบ้าง
ครับผม
ข้อที่หกให้เลือกระหว่างฟังภูวินร้องเพลงไทยหรือ
Listening to Phuwin sing Thai song.
หรือว่าเห็นเราร้องเพลงให้ฟังก่อนนอน
ผมว่าก่อนนอนเพราะว่า Morning Call คุณอาจจะปิดเสียงผมได้
<laughs> เพราะว่าเรื่องนาฬิกาปลุกอยู่
อ่ะคิดคิดสภาพคิดสภาพนอนอยู่เพราะผมก็เป็นนอนอยู่มีเสียงตื้อตื้ออ่ะอยู่อยู่อยู่ถ้าผมเป็น Morning Call สวัส
อ่ะสมมติสมมติเป็นเสียงเรา morning call
สวัสดีครับตื่นได้แล้วครับอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
กด ตื่นตื่นหรือว่ากดเลื่อน
เออไม่แต่ถ้าเป็นผมผมจะแบบใครมาปลุกวะเนี่ยแล้วปิดดิปิดดิ
เออ
เออ
อ่าก็เลยเลือกเป็น
ก่อนนอน
ก่อนนอนโอเค
Okay, so he thinks that you guys will prefer him singing to you guys before sleeping because if it's morning
สวัสดีครับตื่นได้แล้วนะไปทำงานกันนะหรือถ้าไม่ทำงานก็อยู่ในฝันต่อก็ได้ด้วยจ้า
เอออันนี้คือจะตื่นหรือเปล่าเขาบอกว่าอยู่ในฝันไปไปต่อนี่คือฝันดีเพิ่มเติมไปทีเดียว
If you
ไม่ทำแล้วงาน
if you speak like this, are you sure we'll wake up?
ก็เนี่ยคุณไม่เลือกก่อนนอนนะถ้าเลือกก่อนนอนก็อาจจะเป็นแบบเจอกัน
นี่อ่าภูวินเลือกข้อสองนะครับ
So he he chose option two. He thinks you guys want more drama because right now the series he's in, we are, it's comedy, so he thinks you guys would prefer a drama.
โอเค comedy wristband ดราม่ามือเปล่าถ้าพร้อมแล้วยกมานี่เฮ้ยและในที่นี้ทุกคนอยากเห็นภูวินเล่นเป็นเย้
เอ
So answer drama.
โอเคสามคะแนน
ครับผมก็
สามคะแนนจากแปดข้อ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขายังไม่มีอะไรมา
ปีต่อเป็นปีปีไป
ใช่เป็นวิธีไป
อ่าแต่ว่าก่อนจะไปถึง สองพันยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ก่อนด้วย
ครับผม
ต้องได้เจอกันแน่นอน
ครับเจอกัน
So
อ่า
twenty twenty-four, you guys got, please don't grow up that fast.
โอเคอ่าเราอยากจะแบบเฮ้ยหล่อขึ้นทุกวันให้ทุกคนตกแล้วตกอีกหรือแบบเฮ้ยอยากจะเป็นเด็กแบบน่ารักแล้วก็ไม่อยากโตข้อนี้ยากสุดปะถ้าสมมุติว่าให้เรียงลำดับความยากของทุกข้อ
ใช้ skill การ acting สวมเข้าไปในบทบาทของคนที่เป็นแฟนคลับเรา
เออและคำตอบที่ได้คือ
อ่า ไม่รู้
He said, I, I have no idea. <laughs>
เอาจริงผมว่า
สักหนึ่งสักหนึ่งสักหนึ่ง
ตอบมาไหนมันก็ค่าเท่ากันแหละก็เออก็
ไหนๆเราจะตอบอะไรเนี่ยเราก็โดนลงโทษอยู่แล้วข้อนี้ไม่พลิกให้ชนะขึ้นมา
ได้ ก็ ก็ถ้าตอบสิ่งนี้ก็ขอให้สิ่งนี้เป็นจริงแล้วกันขอให้หล่อขึ้นทุกวันทุกวันแล้วกันนะ
อ่า
So
ไม่รู้ว่าใครฟังอยู่แต่สาธุจ้ะ
โอเคแล้วไหน
Mommy, I don't want to grow up.
โอ้ยมัมมี่จะไม่ให้น้องโตเลยเหรอฮะ
I haven't grown up yet.
โอเคสรุปแล้วไม่อยากให้โตให้เป็นภูวินตัวเท่านี้
<laughs> So you guys don't want him to grow up, just want him to be that small.
โอเคครับอ่าเรียบร้อยสำหรับอันนี้เสียงอะไรด้านหน้าอ่าโอเคพร้อมไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วมาช่วยกันปรบมือ clap your hand clap your hand หนึ่ง
Please clap your hands, give him some beat.
สองสามฮึบ
Go, clap your hands.
เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น
Dance, dance, dance.
หากพวกเรากำลังสบายอยู่ตกมือพัน
เต้นเต้นเต้น เอ๊ะเอ๊ะ
หากพวกเราก็อะไรอ่ะ
เต้น
เต้นเต้นยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ
ตามจังหวะเออเออเอาไปเอาไปฮึบ
Okay, again, one more time.
หนึ่งสองสามหากพวกเรากำลังสบายตบมือพานปึ๊บปึ๊บหากพวกเรากำลังสบายตบมือพานฮึบฮึบเออพอใจยัง
Are you guys satisfied?
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
หรือหรือมีบทลงโทษอื่นไหม
One more time?
มีบทลงโทษอื่นไหมพวกพี่
บทลงโทษอื่นมีอยากเห็นทำช่วงต่อไปนี้เป็นช่วง Lucky Fan อ่าซึ่งช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมีผู้โชคดีที่ภูวินจะได้ลงไปหาแบบใกล้ๆนี่ตอนนี้ใครมีบทสวดมนต์อะไรสวดไว้ก่อนนี้โอเค
ใช่
อ่าด้านนู้น และเสร็จจากท่านนี้นะครับ
พ่อจาก จากไหนดี
เตรียมตัวให้ดี
จากนี้แล้วกัน
เดี๋ยวภูวินจะมีของขวัญอ่าเนื่องในวันเกิดของภูวินครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วภูวินเองก็มีของขวัญที่อยากจะมอบให้กับคนที่เกิดวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็เป็น จะเรียกเป็นประเพณีได้ไหม อ่าถ้าเป็นการทำครั้งที่สองแล้วกัน
รอรอแป๊บแป๊บเดียวนะคะ <laughs> Today, in addition to it being a special day for everyone to meet Phuwin, Phuwin also has a gift for those who are born today.
เราต้องขออภัยด้วย โอเค
ครับผมก็ด้วยความที่ว่าคือทุกคนเนี่ยมาช่วยฉลองวัน
ครับ
ปีนี้จะใช้คำไม่ถูกวันคล้ายวันเกิดของเรานะครับผมก็ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันบางคนอ่ะเขาสละวันที่เป็นวันเกิดของตัวเองจริง
อ่ามาหาเรา
ๆ เพื่อมาหาเราดังนั้น ถ้าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณนะครับผมก็ Happy Birthday นะครับแล้วก็เราก็มีของเล็กๆ น้อยๆให้นะครับผม So um, I know that a lot of you may not have the time or may have uh, you know given your free time to be here today, and um, today may be some of you you guys' birthday, so I think that it's appropriate for us, and I think that we are very grateful that you have come to see me today on your own birthday, so we have a little present for you who, for those who are born today.
โอเคครับ อ่ะ ไหนในนี้มีใครที่เกิดวันนี้บ้าง
ทุดูแลสุขภาพ รักและ support ตลอดไปที่นานา ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณพี่นานาด้วยนะครับ และขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เขียนอวยพรภูวินนะครับ เป็นไงบ้างพอเราได้อ่านความรู้สึกของตัวเองจากการที่ได้อ่านคำอวยพรจากแฟนคลับ
เฮ้ย คือแบบ จริงๆแล้วชอบอ่านคำอวยพรมากๆเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเป็นแบบแรงกำลังใจสำหรับเรามากๆเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ครับ อืม
ที่อวยพรเข้ามา ถ้ามีเวลาจะพยายามไล่อ่านกันให้หมดนะครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับชาววินนี่เดอะพูหน่อย โอ้โห และนอกจากคำอวยพรของชาววินนี่เดอะอ่าวินนี่เดอะพูแล้ว วันนี้อีกหนึ่งความพิเศษแน่นอนนอกจากคนที่รักภูวินในนี้แล้ว เรายังมีเพื่อนๆ คนใกล้ชิด ที่เขาอยากจะอวยพรให้กับภูวิน อ่า เดี๋ยวเราได้รวบรวมมาเป็น วี ที อาร์ นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ
Okay, so before that, he said thank you all for your wishes. He likes to read all your well wishes to him. He will try to read them all. Um, if
เกิดนะครับผมก็ขอให้วันเกิดปีนี้คุณพี่มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็สิ่งแรกเลยที่อยากจะบอกเนี่ยก็คืออย่าลืมหาเวลาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็เห็นว่าทำงานค่อนข้างหนักมากจนไม่มีเวลาได้พักอยู่แล้ว ก็ยังไงสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนด้วยนะจ๊ะก็ขอให้ปีนี้งานปังๆไปกว่าเดิมและขอให้มีเงินไหลมาเทมาไม่จบไม่สิ้นนะก็ปีนี้เราก็รู้จักกันมาสี่ปีแล้วก็ ดีใจมากๆที่แบบเออได้มาเล่นเป็น partner ด้วย แล้วก็ขอให้ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะครับผมก็เร็วๆนี้เจอกันครับ
สุขสันต์วันเกิดครับเพื่อน ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะ แล้วก็หวังอะไรขอให้สมหวัง ขอให้เงินทองไหลมาเทมา การงานขอให้ราบรื่น แล้วก็ขอให้ปังขึ้นไปกว่านี้นะครับผมแล้วก็
ให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ได้งานดีๆ ซีรีส์ดีๆ รวมถึงเพื่อนร่วมงานดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้เจอแวดล้อมที่ดี เชื่อว่าภูวินโตมาดีอยู่แล้ว โตมาแบบโตมาอย่างดีเลย แล้วก็เชื่อว่า ภูวินจะเจอแต่สิ่งดีๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ขอให้มีความสุขมากครับ
Happy Birthday นะครับผมภูวินก็ขอให้มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ
ฮัลโหลภูวิน Happy Birthday นะจ๊ะน้องภูขอให้มีความสุขมากนะครับ แล้วก็ยินดีนะครับที่ได้ร่วมงานในเรื่อง วี อาร์ ด้วยนะครับ ขอให้ได้ร่วมงานกันอีกเยอะๆนะครับ
Happy Birthday นะภูวินก็ขอให้ภูวินมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ไปนานๆเลย แล้วก็อย่าลืมนะพักผ่อนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเพราะเราทำงานเยอะมากไว้เจอกัน Bye
จ้าก็ Happy Birthday นะครับภูวินมีความสุขมากๆนะครับน้องก็ขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะน้องเป็นเด็กที่น่ารักกับทุกคนอยู่แล้วนะก็ขอให้ มีแต่คนรักมากขึ้นเรื่อยๆนะไม่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเขินเหมือนกันนะก็ ไว้ว่างเจอกันจ้ะ
Happy Birthday นะครับภูวินขอให้ภูวินมีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงแล้วก็มาเจอกันบ้างนะเพื่อนคิดถึงว่ะ Love love
Happy Birthday นะจ๊ะภูวินขอให้น้องมีความสุขมากๆนะจ๊ะขอให้เป็นปีที่ดี ปีที่ปังเป็นปีที่ประสบความสำเร็จอีกปีเลยนะจ๊ะเจ้าน้อง เราติดตามผลงานอยู่เสมอ คิดถึงเสมอนะจ๊ะ Happy Birthday มีความสุขมากๆไว้เจอกันจ้ะ
Happy Birthday นะครับพี่ภูวินก็ขอให้พี่คิดอะไรก็สมหวังนะครับ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ แล้วก็ ขอให้มีเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ เพราะว่าทำงานหนักตลอดทำงานหนักทุกวันเลยก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอให้หล่อขึ้นขึ้นไปอีกทุกๆปีเลยครับ
แบงค์ คือ เราต้องเริ่มด้วยการอย่างนี้ก่อนแล้วกันด้วยการเท้าความว่า เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้มี moment อะไรแบบนี้ในชีวิตของเราเลยคือ ผมเป็นแค่ คนคนหนึ่งที่ ชอบทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากๆแล้วผมเป็นคนที่มี passion มากๆแล้วทุกๆอย่างที่ทำก่อนหน้านี้คือทำเพราะว่า เราชอบมัน แล้วเราไม่เคยคิดเลยว่า มันจะมีคนมาชอบเราด้วยเยอะขนาดนี้มาก่อน
อืม
ดังนั้นมันเป็นภาพที่เราไม่เคยคิดเราไม่เคยฝันเลยว่าว่าจะมีวันนี้หรืออะไรแบบนี้จริงๆซึ่งพอมันมาถึงวันนี้แล้ว มันกลับทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ Amazing มาก ๆ เลยที่เอิ่มคนมาหาเราเยอะขนาดนี้
ครับ
เราไม่รู้จะอธิบายยังไงหรือจะสื่อสารออกมายังไงหรอก ว่ามันคือความรู้สึกที่ดีและตื้นตันใจมากแค่ไหน แต่ผมได้แค่บอกทุกคนว่าขอบคุณมาก ๆ ครับที่รักกัน แล้วขอบคุณมาก ๆ ที่อยู่ด้วยกันนะครับผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าเราอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ แล้วขอบคุณมากที่คอยช่วยปั่นเทรนยากลำบากเอ่อเจออะไรมากมายด้วยกัน เพราะว่าไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนผลสุดท้ายเราหันกลับมาเราก็เจอแฟนคลับของเรา เราก็เจอคนที่คอย support เราตลอดเวลาเลยนะครับผมก็ผมรู้แหละว่าชีวิตคนเราอะมันคนเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็ไป แต่ขอบคุณมาก
อืม
ๆ เลยที่อยู่กับเราในวันนี้
ครับ
ครับผม ที่นี่ทั้งที่ live stream และแฟนคลับทุกคนที่ support นะครับผม ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตาม support กันอยู่ด้วยกันถึงวินาทีนี้ และในวินาทีนี้นะครับผมก็ อยู่ด้วยกันเรื่อย ๆ นะ
Okay, so he said that he
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to ภูวิน โอเค มีการเขินกันด้วยนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็ควางเค้กด้านนี้ก่อนได้เลย
ยืน ยืนกันตัว ยืนกันตัวเก่งสุดๆ
โอเค อ่ะเดี๋ยวถามพี่แจ็คก่อนนิดนึงว่าวันนี้ได้ถือเค้กขึ้นมา อยากจะบอกอะไรภูวินบ้างครับ
So, so P Jack was able to bring the cake for Phuwin here today. Would like to know what he has to say to Phuwin as well.
อันดับแรกอันดับแรกเลยนะครับเออสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ประเด็นคือจริง ๆ เนี่ย วันเนี้ยคิวเนี้ยมันต้องเป็นเอิ่มคุณปอน คุณจุง แล้วก็คุณดังนะครับเผอิญว่าเมื่อเช้าคุณจุงคุณดังเขาเวิร์กช็อปแล้วก็คุณดังต้องไปถ่ายซีรีส์ต่อคุณให้พี่แจ็คถือเค้กก็เลย
We told him nobody is coming, so ask P Jack to bring the cake up instead.
ก็เลยไม่ไม่ชินเท่าไหร่
เมื่อกี้เห็นอาจจะเห็นผมกระซิบกับพี่แจ๊คคิดว่าเตรียมอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้จะบอกว่าอยากจะจุดเทียนเพิ่มไหมเห็นเทียนมันดับเฉยๆอ่าอ่ะไหนๆที่พี่แจ๊คเป็นคนที่ดูแลภูวินมานะครับ ยาวนานมากๆตั้งแต่การทำงานต่างๆ มีอะไรอยากจะบอก
อ่ะจริงๆ
น้องคนนี้บ้างครับ
เอ่อ พูดถึงภูวินก่อนนะครับภูวินเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดที่พี่แจ็คดูแลใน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  จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ
Phuwin is the youngest person that he has to take care in the group of people that he's looking after.
ครับแต่ว่าภูวินเป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานมากที่สุดคนหนึ่งที่พี่แจ็คดูแลเช่นกัน
But he is also the person that is the most hardworking and focused on his work among all the people that P Jack takes care of.
ภูวินไม่เคยบ่นเหนื่อยงานเลยภูวินเป็นเด็กที่ <coughs> บอกกับพี่แจ็คเสมอว่า ถ้าวันหนึ่งผมว่างแล้วพี่แจ็คสามารถจัดตารางงานอะไรลงไปก็ได้ทำเถอะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งงานเองแล้วโดยที่ภูวินไม่เคยบ่นเลย
So he's somebody who will never complain about any work that is given to him, and like regardless of when P Jack tells him, Phuwin will do it.
เอ่อพี่ก็เคยเป็นแฟนคลับของศิลปินคนอื่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่จะบอกกับพวกเราทุกคนก็คือ พวกหนูจงภูมิใจได้เลยว่าหนูรักและเชียร์ถูกคนเพราะว่าเด็กคนนี้จะมีผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นตลอดเวลาครับ
P Jack says that he is also a fan of other celebrities, so he understands how you guys feel, and he would like you guys to know that this person is great, so you guys can follow him.
โอเคครับ ขอบคุณพี่แจ็คมากครับ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับเค้กแล้วก็คู่กับพี่แจ็คนิดนึงดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยว ให้น้องภู น้องภูวินนะครับถือเค้กแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับพี่แจ็คสักหนึ่งรูปดีกว่านะครับ ช่วงนี้ พี่แจ็คบอกว่าเขินไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย นี่ถือว่าเป็นความพิเศษหนึ่งปีมีครั้งแล้วก็ไหนๆเราดูแลกันและกันมันเป็นอย่างดีนะครับ แน่นอนว่าทางภูวินเองก็ แต่ว่าเรามี
But
อีกหนึ่งคนที่เมื่อสักครู่นี้อยู่ในคลิปอวยพร
But we have something special coming up.
แต่ตัดคนนั้นไปก่อนนะเพราะว่าพี่แจ๊คบอกว่าเขาไม่มา แต่คนที่อยากจะเซอร์ไพรส์ภูวินในวันนี้และส่งเค้กนะครับมาอวยพรวันคล้ายวันเกิดในตัวนี้ นั่นก็คือ
So we have somebody who wanted to surprise Phuwin, and so he prepared a cake as well, and that person is...
ไปดูกันครับ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เทียนยังไม่ติดหรือเปล่าข้าง
So, so
หลัง
who, who is the person?
เอ๊ะ เอ๊ะ
Oh, okay.
อ่า ซึ่งเป็นเค้กจากคุณอินสาลิน โอ้
It's a cake from Kun In Sarin, the owner of
อ่า จาก Holiday นะครับเพสทรายของคุณอิสารินนะ
Holiday Pastry.
ขอบคุณครับ
ครับ ส่งเค้กมาเป็นของขวัญพิเศษนะครับให้กับภูวินด้วยอ่าเดี๋ยวเราให้ภูวินถ่ายอยู่บางแสนเขาจะมาทันนี่ไงเดี๋ยวงานจะเลิก
โอ้
แล้ว
He's not gonna make it. He's at Bangsaen.
เธออยู่บางแสนเธอชวนแม่ บางแคเนาะ
ไหนไหนถ้าอยากให้เขามาเนี่ยไหนลองส่งเสียงไปถึงบางแสนได้ไหม
So
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าหลังประตูเนี่ยมีใครเขาแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า ทีมงานบอกว่าไม่มี
Maybe go after. She's not there. He's not there.
อ้าว
อ้าว
ชอบชอบแล้วเชื่อ
ทีมงานบอกว่าไม่มีจริงๆไม่มีจริงหมดแล้วอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกับเค้กนิดนึงดีกว่านะครับผมอีกสักรูปหนึ่งดีกว่า
ข้างหน้าบอกอ้าว
อ่า เดี๋ยว อ่ะให้น้องถ่ายตรงนี้ก็ได้ครับนี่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 อ่า เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกล้องวิดีโอด้วยนะครับ นี่อ่า ตอนนี้ใครที่ชมผ่าน live streaming นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้เลยนะครับ
อย่าตกนะอย่าตกนะ สวัสดีครับ โอ้โห อ๋อ
เออหุย
เฮ้ยเค้กมันเลื่อนได้
อ่าไหนไหน ไหนไหนเจ้าตัวเขามาแล้วไหนจะไม่ร้องเพลงให้ birthday ก็กระไรอยู่ขอสักอีกหนึ่งรอบได้ไหมเอ่ย
ครับผมร้องกันอีกหนึ่งรอบได้ไหมครับ
มาได้ไหมเอ่ย โอเคพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสาม Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ้าวยังไง
โอเค อ่า นี่อ้าว น้องปอนครับ
ครับผมครับ
บางแสน
บางแสนนะผม
บางแสน
บางแสนนะครับ
บางแสนผมเพิ่งผมเพิ่งบินกลับมาครับผม
ใช้คำว่าบินเลยบินส่วนตัวกลับ
ครับผม
เอ๊ะ
มาเลย
ครับผม
โอ้โห
คือจริงๆแล้วตอนนี้ตื่นเต้นมาก
ครับ
ตื่นเต้นตั้งแต่อยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
อ่าพอดีไม่ได้เปิดแผนที่นานแถวนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบางแสนเนาะอ่าอ่า
อ่าใช่
อ่า
เออ
อ่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษกับ partner ของเรา อยากจะบอกอะไร partner คนนี้บ้างครับ
ครับผม ครับผมก็จริงๆก็อ่าผมมาทุกปีเนาะแล้วก็เห็นว่าแบบว่าอ่าคนมาแบบงานคุณเยอะขึ้นทุกปีเอาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าแบบเออผมดีใจมากๆที่แบบว่าเออเห็นว่าคุณแบบว่ามีคนรักมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับผมยังไงก็ขอให้วันเกิดปีนี้คุณมีความสุขมากๆครับผมและขอให้การงานปังๆราบรื่นครับผมดูแลสุขภาพด้วยครับ
โอเค
สาธุ
So, okay, so for, for, for
อ่ะภูวินมีอะไรอยากจะบอกกับปอนบ้างครับวันนี้
ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาแล้วก็เช่นกันเนาะขอให้ทุกอย่างที่อวยพรเราก็อยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยแหละแล้วก็
ครับผม
สิ่งที่เราผ่านด้วยกันมาสิ่งที่เราเจอด้วยกันมาก็ไปกันต่อ
ได้เลยครับผม
เรื่อยๆครับผม
ครับ ตื่นเต้นครับตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เมื่อกี้นี้สั่นเลยครับตอนแรกถือเค้กมากลัวจะหล่น
ครับ เมื่อ ใจเมื่อกี้เห็นถือเค้กมามือเดียวแล้วมือสั่นแล้วแบบ
ตอนแรกผมแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่นี่ใช่ step นะ มือสั่น
มือสั่นมากตื่นเต้นมาก
มือสั่น อ่ะ
ครับผม
Okay, so just now Pon said that um, his wishes to Phuwin is that is, is that he come here every year, <laughs> so he's just very glad to see that more people like Phuwin year by year, and he would like to wish him a lot of happiness and a lot of um, good health as well. So Phuwin said that thank you so much and hope that they can stay together for a long time as well.
โอเคครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปนะครับ
Take photos.
ภูวินและปอนคู่กันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ โอ้โห มาจากบางแสนเลย เชื่อหรือเปล่า ไม่เชื่อ
Came all the way from Bang Saen. Do you guys believe it?
เมื่อกี้ผมก็แอบโดนเซอร์ไพรส์ไปหนึ่งรอบนะ เพราะว่าเมื่อสัก
Go join him. Okay.
อยู่คนเดียวเดี๋ยวเหงา
เดี๋ยวผมเดินเป็นเพื่อนเดี๋ยวผม เดินตาม
Don't don't be
เดี๋ยวส่ง
ก็ได้ผมอยู่
lonely on stage.
partner ลงไปเป็นเพื่อน
เดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อน
อ่า เดี๋ยวเป็นโซนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูป